รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการ ผู้ว่าพงษ์รัตน์พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่18กรกฎาคมครับ ก็เสร็จสิ้น งานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี 2565 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ จัดกันมาตั้งแต่วันที่ 11 ถึงเมื่อวานนี้วันที่ 17 กรกฎาคม โดยมีความ ยิ่งใหญ่ตระการตาประทับใจ ใน หลายๆคน ตามที่ได้เป็นข่าวติดตามข่าวดูเนี่ยนะครับก็ผู้คนต่างๆไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือ พี่น้องชาวอุบลเองก็ดีเนี่ยก็มีความพอใจในการ จัดงานในครั้งนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นความร่วมมือของทุกฝ่ายครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน คืนวันที่ 13 ซึ่งเป็นพิธีเปิดและ เช้าวันที่ 14 ซึ่งเป็นการขบวนอัญเชิญเทียนพระราชทานนะครับ แล้วก็เคลื่อนขบวนเทียนที่ ชุมชนอำเภอหรือคุ้มวัดต่างๆส่งเข้าประกวดด้วยนะครับ ก็เป็นที่ชื่นอกชื่นใจของทุกๆคนเลยนะครับที่ตั้งตารอเทศกาลสำคัญงานประเพณีสำคัญของจังหวัดอุบลราชธานีในปีนี้ ซึ่งในโอกาสนี้ ความสำเร็จทั้งหมดเนี่ยนะครับถึงแม้จะมีข้อผิดพลาดหรือข้อที่ยังไม่สมบูรณ์อยู่บ้างซึ่งก็เป็นที่แน่นอนแล้วครับก็การจัดงานทุกอย่างก็ต้องมีข้อบกพร่องอยู่บ้างนะครับก็กราบขออภัยในข้อบกพร่องต่างๆนั้นด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในความสำเร็จ ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ก็ถือโอกาสนี้ในการขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับทุกๆส่วน ไม่ว่าจะเป็นคณะทำงานทุกฝ่ายเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ คุ้มวัดชุมชนอำเภอทุกอำเภอนะครับที่ให้ ความร่วมมือในการทำกิจกรรมต่างๆหลากหลายมากมายต่างๆมากเลยนะครับ ขอบคุณท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านนายกเทศบาลนครอุบลนะครับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่งนะครับที่สนับสนุน งานในครั้งนี้รวมถึงท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องที่ทุกคนเลยนะครับที่มีส่วนร่วม ในกิจกรรมในทุกๆกิจกรรมเลยเพราะว่ากิจกรรมมีค่อนข้างหลากหลายนะครับดังนั้นจึงต้องอาศัยภาคส่วน เรียกว่าต้องครบถ้วนรวมใจกันทุกถ้วนทั่วทุกคนเลยนะครับ สถานศึกษาครับก็ต้องขอขอบพระคุณสถานศึกษาต่างๆนะครับนักเรียนนักศึกษา ครูคณะครูอาจารย์ผู้อำนวยการนะครับ แล้วก็อธิการทั้งราชภัฏ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี แล้วก็ส่วนราชการทุกส่วนเลยนะครับส่วนสถานศึกษาต่างๆทุกแห่ง ที่สำคัญครับภาคเอกชนครับ หอการค้าสภาอุตสาหกรรมสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ภาคีเครือข่ายทุกเครือข่ายเลยนะครับก็ถือว่า ร่วมด้วยช่วยกันในทุกภารกิจ ก็ทำให้ กิจกรรมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลในปีนี้เนี่ยก็สำเร็จลงได้และยังมีผู้ที่ผมอาจจะเอ่ยนามไม่ครบนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พ่อแม่พี่น้องชาวอุบลทุกคนเลยนะครับผม เชื่อมั่นว่าทุกคนได้ส่งใจรวมใจลุ้นกันเต็มที่เลยนะครับในการเป็นเจ้าบ้านเจ้าภาพ เจ้าของบ้านที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเป็นอย่างดียิ่งเลยนะครับ ทำให้ภาพของจังหวัดอุบลราชธานีของเราที่ถ่ายทอดออกไปตามสื่อต่างๆแล้วก็หลังจากที่เสร็จสิ้นงานเนี่ยก็มีการชมเชย นะครับในถึงน้ำจิตน้ำใจ ชมเชยในความร่วมไม้ร่วมมือ ชมเชยในความรักความสามัคคีของคนอุบลราชธานีที่ร่วมกันจัดงานในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลราชธานีในที่อยู่ในทุกอำเภอเลยนะครับทุกอำเภอทุกคนเลยนะครับที่ร่วมกันจัดงานในปีนี้ของเป็นงานของจังหวัดของเรานะครับแล้วก็ผ่านพ้นไปด้วยความเรียบร้อยสมบูรณ์ตามที่ เราได้ตั้งใจไว้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับใน เมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่าเป็น วันคืนสุดท้ายของ การจัดงานเทศกาล งานประเพณีแห่เทียนพรรษานะครับซึ่งก็จะมีการแสดงบนเวทีกลางนะครับที่เป็นเวทีต้นเทียนเรา ก็มี น้องๆลูกๆหลานๆเรานะครับผมก็ไป นั่งให้กำลังใจอยู่ด้วยในช่วงค่ำนะครับ ก็เป็นโรงเรียนตะการพืชผลมัธยมตะการพืชผล กับโรงเรียนเดชอุดมครับซึ่งถือว่า มาขนมา ลูกๆหลานๆเรามากันเต็มอัตราศึกเวทีที่ว่าใหญ่ๆนั้นเนี่ยลานที่ว่าใหญ่ๆเนี่ยเต็มกลายเป็นเวทีเล็กไปเลยนะครับขนมาเต็มรูปแบบเลย แล้วก็แสดงได้อย่างน่าชมแล้วก็ไพเราะเพราะพริ้ง การฟ้อนรำต่างๆก็สวยงามครับถือว่าเป็นผลงานของลูกของหลานเราทั้งสิ้นเลยนะครับต้องขอขอบคุณ ทาง ทุกๆท่านไว้ด้วยนะครับสำหรับการแสดง ส่วนในเรื่องของ เฮือนโบราณนะครับ ตอน 3-4 ทุ่มแล้วเนี่ยผมก็ยังเห็นคนมาเช็คอินถ่ายรูป แล้วก็ขึ้นไปเยี่ยมชมเดินชมกันอยู่นะครับก็ถือว่ามีผู้คนให้ความสนใจแล้วก็ ถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกครับเพราะว่า ทางในทุกๆอำเภอหนึ่งหลังที่เราเห็นเนี่ยนะครับเฮือนโบราณเนี่ย ก็จะมี5อำเภอด้วยกันที่ร่วมไม้ร่วมมือกันช่วยกันสร้างและช่วยกันจัดกิจกรรมเข้ามาหมุนเวียนจัดแสดงให้ พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันในแต่ละเฮือนแต่ละเรือนแต่ละหลังแต่ละหลังนะครับ แล้วก็เฮือนโบราณอันนี้ก็จะขอตั้งต่อไปอีกต่อเนื่องไปถึง การจัดงานในเดือนสิงหาคมเราด้วยนะครับ เดือนสิงหาคมจะเป็นเดือนมหามงคลที่เป็นเดือนพระราชสมภพของสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับซึ่ง จังหวัดอุบลราชธานีก็จะจัดเป็น สวนผีเสื้อและดอกไม้แห่งความภักดีนะครับซึ่งก็จะใช้เฮือนโบราณทั้ง5เรือนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานด้วยนะครับก็คงจะคงเอาไว้ ความสวยงามก็จะมีต่อเนื่องไป จนถึงเดือนสิงหาคมเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นกิจกรรมในลำดับต่อไป ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับกิจกรรม งานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีของเราณทุ่งศรีเมืองเนี่ยก็เสร็จสิ้นไปเมื่อวานอย่างที่ผมกราบเรียนนะครับแต่ว่าต้นเทียนต่างๆเนี่ย ก็มีความเสียหายเล็กน้อยนะครับเพราะว่าแดด ในช่วงกลางวันก็จะร้อนเทียนก็จะ ถึงแม้จะมีการหล่อเย็นด้วยการสเปรย์พ่นน้ำแล้วก็ตามเนี่ยก็ยังมีความเสียหายอยู่บ้างรวมถึงฝนที่ตกลงมาอย่างค่อนข้างแรงนะครับในวันที่15เนี่ย ก็มีความเสียหายอยู่บ้างแต่ยังไงก็ตามครับเทียน ที่ ชนะการประกวดเนี่ยก็จะกลับไปตั้งแสดงไว้ที่คุ้มวัดต่างๆนะครับซึ่งก็สามารถยนได้ทั้งเดือน เป็นเทียนพรรษาอุบลยนได้ทั้งเดือนนะครับตามไปดูที่คุ้มวัดต่างๆที่ได้รับรางวัล ก็ติดตามได้ในแอปพลิเคชันของ น้องเทียนธรรมนะครับซึ่ง ใช้โทรศัพท์มือถือในการ ค้นหาแอปพลิเคชันนี้นะครับแล้วก็ เรียกว่าดาวน์โหลดลงมาแล้วก็มีข้อมูลอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยนะครับน้องเทียนธรรมเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ติดตามเทียนพรรษาอุบลยนต์ได้ทั้งเดือนนะครับ ก็เป็นความ ภาคภูมิใจของชาวอุบลทุกคนนะครับในการที่จะ เราได้ร่วมกัน จัดประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลในปีนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับงานสำคัญ ในลำดับต่อไปในสัปดาห์นี้ก็มีงานสำคัญอีกงานหนึ่งครับพ่อแม่น้องครับคือ เป็นการรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระองค์ท่านจะเสด็จมาทรงงานเป็นการส่วนพระองค์นะครับณเขื่อนสิรินธร จะทรงงานแล้วก็ทรงทอดพระเนตรแผงโซลาร์เซลล์ลอยน้ำนะครับที่ผลิตกระแสไฟฟ้า แบบ2ระบบนะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ โดยพระองค์ท่านจะเสด็จในช่วงวันที่21กับวันที่22 2วันครับ แล้วก็เป็น2วันที่พระองค์ท่านเสด็จมาประทับ แรมอยู่ที่เขื่อนสิรินธรด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็น มงคลของชาวอุบลราชธานีเราอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้มีโอกาส รับเสด็จพระองค์ท่านในการประทับแรมที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็เชิญชวน พ่อแม่พี่น้องชาวอุบล ร่วมรับเสด็จส่งใจรับเสด็จ แสดงความจงรักภักดีนะครับ ในพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ซึ่งถือเป็นสิริมงคล แก่ปวงชาว อุบลราชธานีของเราทุกๆคนเลยนะครับนั่นคือกิจกรรมสำคัญในสัปดาห์นี้ที่ จังหวัดอุบลราชธานีได้มีโอกาส รับเสด็จพระองค์ท่านนะครับ กลับมาที่ เรื่องของ ทางการเกษตรมีข่าวคราวฝากมาจาก กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ คือตอนนี้มีสถานการณ์เรื่องการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลังกลับมาอีกระลอกหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่ในปีก่อนนั้นเนี่ยเกิดการระบาดกันค่อนข้างมากนะครับแล้วเกิดความเสียหายมาก ในครั้งนี้ กรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านก็ได้ออกมา แสดงความห่วงใยในสถานการณ์เรื่องของโรคใบด่างมันสำปะหลังที่กำลังจะกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเขาก็มีการกำหนดมาตรการไว้นะครับ6ด้านด้วยกันในการที่จะป้องกันด้วยกำจัดด้วย โรคใบด่างมันสำปะหลังเนี่ยนะครับตั้งแต่เนิ่นๆเลยเพราะว่าถ้าไม่ได้ป้องกันไม่ได้กำจัดตั้งแต่ต้นทางเนี่ย ถ้าเกิดการแพร่ระบาดแล้วเนี่ยการควบคุมหลังจากที่แพร่ระบาดไปวงกว้างแล้วเนี่ยจะทำได้ยากมากนะครับดังนั้นเนี่ย ทางกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยก็ได้ออกมาตรการทั้ง6ด้านเนี่ยก่อนที่จะมีการระบาด เพราะเริ่มพบในพื้นที่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับดังนั้นจึงต้องมีการเฝ้าระวังกันก่อน มาตรการ6ด้านเนี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมไล่เรียงเป็นลำดับเลยนะครับด้านที่1ก็จะเป็นมาตรการที่จะให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับคือเกษตรอำเภอเกษตรตำบลเนี่ย ลงพื้นที่ชี้แจงให้เกษตรกร ผู้ปลูกมันสำปะหลังเนี่ยนะครับได้เข้าใจถึงโรคตัวนี้นะครับโรคใบด่าง แล้วก็ให้ทราบถึงวิธีการต่างๆนะครับในการกำจัดด้วยในการสังเกตสังกาในการสำรวจด้วยนะครับเพื่อที่ให้ความองค์ความรู้ก่อน ถ้ามีการตรวจพบได้เร็วเนี่ยการ กำจัดแล้วก็ทำให้มันแพร่ระบาดเนี่ยก็ทำได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็จะไม่เกิดการระบาดในพื้นที่นั้นเลย มาตรการที่2ครับนอกเหนือจากเรื่องมาตรการการให้เจ้าหน้าที่ลงไปชี้แจงทำความเข้าใจให้ความรู้แล้วเนี่ยนะครับ การเฝ้าระวังเนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญยิ่งเลยนะครับเพราะว่าเกษตรกรแต่ละท่านเนี่ยก็ต้อง อยู่ในแปลง ของแต่ละท่านอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยการให้รู้จักวิธีการสำรวจแปลง จัดทำแปลงของตัวเองเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องให้ความรู้กันแล้วก็ทุกคนทุกแปลงก็ต้องเฝ้าระวังตรึงมาตรการนี้ด้วยนะครับนั่นคือ มาตรการที่2เนี่ยก็เป็นส่วนของเจ้าของแปลงเอง ที่อันที่1เลยเนี่ยการใช้ท่อนพันธุ์นี่จะเป็นสิ่งแรกเลยนะครับเพราะว่าท่อนพันธุ์ถ้าเป็นท่อนพันธุ์ที่มีเชื้ออยู่แล้วก็นำเข้ามาปลูกใน มาปักแล้วก็ เชื้อเนี่ยมันก็จะกระจาย แล้วก็พอแตกใบอะไรออกมาเป็นต้นเนี่ย เชื้อมันก็จะอยู่ใน ใบแล้วก็จะกัดกินเริ่มระบาดได้ต่อไปอีกดังนั้นท่อนพันธุ์เนี่ยจึง จะเป็นตัวสำคัญเริ่มแรกเลยนะครับถ้าได้ต้นพันธุ์ที่ติดเชื้อโรคมาติดโรคใบด่างมาเนี่ยก็จะทำให้แปลงนั้นก็จะเป็นโรคใบด่าง ดังนั้นการใช้ท่อนพันธุ์เนี่ยเขาก็มีการแนะนำนะครับว่า ควรใช้ท่อนพันธุ์ที่ทนทานต่อโรคนะครับเขาก็แนะนำด้วยว่าต้องเป็นพันธุ์อะไรบ้าง พันธุ์ที่ทางกรมส่งเสริมการเกษตรท่านแนะนำเนี่ยก็คือ1ระยอง72ครับ ระยอง72เกษตรศาสตร์50นะครับห้วยบง60ระยอง90เป็นต้นนะครับอันนี้คือพันธุ์ที่เขาเรียกว่าเป็นพันธุ์สะอาดนะครับเป็นพันธุ์ที่ทนต่อ โรคใบด่าง ผมทวนอีกครั้งนะครับระยอง72เกษตรศาสตร์50ห้วยบง60ระยอง90ถ้าจดไม่ทันอย่างไรเนี่ยนะครับเกษตรอำเภอเกษตรตำบลจะมีข้อมูลเหล่านี้นะครับขอความรู้ความข้อมูลเหล่านี้ได้ซึ่งเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะลงไปชี้แจงนะครับ เขาบอกว่าพันธุ์ที่อ่อนแอที่มีความต้านทานเชื้อโรคน้อยเนี่ยนะครับเชื้อโรคไอใบด่างเนี่ย ก็ได้แก่พันธุ์ระยอง11อันนี้อ่อนแอนะครับไม่ควรใช้ พันธุ์ CMR ตระกูล CMR ทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ควรใช้เพราะว่าเป็นพันธุ์อ่อนแอ แล้วก็มีโอกาสติดโรคใบด่างได้ค่อนข้างมากเลยนะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่ต้นพันธุ์เลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นข้อมูลที่จะให้ เกษตรกรนะครับเป็นผู้ ปฏิบัตินะในส่วนนี้ ในมาตรการที่3ครับ เป็นการควบคุมการระบาด โดยเขาก็บอกว่าในคราวนี้เนี่ยขอให้เน้นเรื่องการสำรวจให้เร็ว แล้วก็ทำลาย เฉพาะต้นที่เป็นโรคเท่านั้นนะครับ แนะนำแทนที่จะต้องทำลายทั้งแปลงเหมือนแต่ก่อนเพราะว่า วิธีการสำรวจเนี่ยอาจจะสำรวจไม่ทั่วถึงทำให้พอทราบอีกทีเนี่ยค่อนข้างระบาดไปเยอะจึงต้องทำลายทั้งแปลง แต่ถ้ามีการควบคุมการระบาดอย่างทั่วถึงเนี่ย การทำลายก็ทำลายเจอต้นไหนก็ทำลายต้นนั้นเฉพาะต้นไปนะครับแล้วก็ให้เป็นการควบคุมดูตัวแมลงหวี่ขาวยาสูบด้วยนะครับ แมลงหวี่ชนิดนี้เนี่ยเป็นพาหะนำโรค ใบด่างไปติดในท่อน ในต้นอื่นๆนะครับเป็นแมลงหวี่ขาวยาสูบซึ่ง มันก็เป็นพาหะนำเชื้อโรคใบด่างเนี่ยไปติดจากต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่งได้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ ต้อง ระมัดระวังกัน เพิ่มขึ้นอีกตัวหนึ่งหลังจากที่เราสังเกตเรื่องของตัวพืชแล้ว ในมาตรการที่4 5 และก็6เนี่ยเป็นมาตรการส่งเสริมนะครับ4เนี่ยเป็นเรื่องของการช่วยเหลือหากมีผู้ประสบความเดือดร้อนจากโรคระบาดแล้วเนี่ยก็ให้มีการช่วยเหลือตามระเบียบ5เนี่ยเป็นเรื่องของการวิจัยการจัดการโรคในระยะยาวนะครับก็เป็นเรื่องของส่วนราชการที่จะต้องมีการวิจัยเพิ่มเติม แล้วก็6เนี่ยเป็นการสร้างกลไกในการติดตามประเมินผล4 5 6เนี่ยเป็นเรื่องที่ทางราชการดำเนินการนะครับ1 2 3เนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเกษตรกรกับเจ้าหน้าที่เลยนะครับ ดังนั้น การสำรวจ แปลงตนเองจะเป็นสิ่งสำคัญนะครับในการควบคุมการระบาด เขาก็บอกว่าควรสำรวจทุกๆ2สัปดาห์ครับโดยให้มีการเดินแบบสลับไปเป็นรูปตัว U นะครับสลับเดินตามร่องเนี่ยแหละครับเขาบอกว่าถ้า เป็นต้น พันธุ์ที่ปลูกแล้วที่มีอายุมากมีต้นสูงแล้วเนี่ยครับใบเยอะแล้วต้นสูงแล้วเนี่ย เขาให้เดิน1แถวแล้วก็เว้นไป3แถวแล้วก็เดินสลับเข้าแปลงไปอีก เรียกว่าเดินทะลุแถวไปนะครับแล้วก็เว้น3แถวแล้วก็เดินกลับมาเป็นรูปตัวยูไขว้ไปไขว้มาเนี่ยแหละครับ เรียกว่าไม่ต้องเดินทุกแถว เดิน1แถวเว้น3แถวก็ได้ครับอันนี้แหละครับที่แล้วก็สังเกตดูใบ ดูตัวใบว่ามี โรคใบด่างหรือไม่นะครับใบก็จะหงิกหงิกงองอนี่แหละครับเป็นโรคเชื้อราใบด่าง แล้วก็ถ้าเจอปั๊บก็ ดึงต้นนั้นมาทำลายเลยเดี๋ยววิธีการทำลายเดี๋ยวผมจะบอกต่อไปนะครับ ส่วนถ้าต้นอายุน้อยนะครับความต้นไม่สูงมากนะครับใบก็เตี้ยๆเนี่ยแหละครับต้นไม่สูงมากเนี่ยเขาให้เดิน1แถวเว้น5แถวได้เรียกว่าเดินห่างได้เพราะว่าเรามองเห็นแต่ไกลนะครับส่วนต้นสูงแล้วเราก็มองทะลุไปได้แค่3แถวเท่านั้นนะครับจึงต้องเดินถี่กว่านะครับเดินถี่กว่าแต่ถ้าต้นน้อยกว่าต้นไม่สูงมากนักเนี่ยเดินแถวหนึ่งเว้น5แถวได้เพราะสายตาเรากวาดได้ถึงแถวที่3แถวที่4นะครับ ก็จะสังเกตได้ง่ายนะครับนั่นคือเขาบอกว่าวิธีการสำรวจครับเพื่อที่จะให้มองไว้ก่อนเบื้องต้นแล้วก็ในการสำรวจเนี่ย นอกจากดูตัวใบ มันสำปะหลังว่ามีการเป็นโรคใบด่างหรือไม่แล้วเนี่ยเขาให้ดูจำนวนแมลงหวี่ขาวยาสูบด้วยนะครับเขามีการให้เก็บจำนวนด้วยซึ่งรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวทางเกษตรอำเภอเกษตรตำบลจะแนะนำในเกษตรกรในทุกแปลงเลยนะครับเพื่อที่จะ ใช้ในการสำรวจควบคุมต่อไป การทำลายต้นพันธุ์ที่ต้นที่เป็นโรคเนี่ยนะครับ ก็ให้ใช้วิธี สับ บดสับเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยนะครับแล้วใส่ในถุงดำเลย แล้วมัดปากถุงให้แน่นเลยนะครับอย่าไปให้ปนกับที่อื่นนะครับไปสับอีกที่หนึ่งแล้วก็ใส่ถุงดำแล้วเอาไปตากแดดไว้เลยนะครับจนกระทั่งมันเหี่ยวแห้งไปนะครับเชื้อโรคมันก็จะตายอยู่ในถุงดำก็จะไม่ออกมาแพร่กระจายที่อื่น แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็สำรวจทุก2สัปดาห์แหละครับ ถ้า สำรวจ2สัปดาห์เป็นเวลา1เดือนแล้วเนี่ย ไม่พบก็แสดงพื้นที่นั้นก็ปลอดการระบาดนะครับนี่คือสิ่งที่ ใช้ในการสำรวจ แล้วอย่าลืมนะครับถ้าเจอต้นเดียวก็ตามเนี่ยนะครับเมื่อเจอเนี่ย ว่าต้นใดติดโรคใบด่างเนี่ยก็ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เกษตรตำบลด้วยนะครับอันนี้ก็เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่เขามาช่วย ดูแนวทางดูวิธีการนะครับใกล้ชิดต่อไป ถ้าเราควบคุมได้อย่างนี้ทุกแปลงแล้วเนี่ยนะครับโอกาสที่โรคใบด่างมันสำปะหลังเนี่ยมันจะระบาดไปในวงกว้างเนี่ยก็น้อยมากนะครับเพราะว่าเราเฝ้าระวังแบบนี้เนี่ยเพราะว่ามันใช้เวลา ไม่ได้เร็วนักครับจาก ต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่งเนี่ยถ้าเราเห็นได้ก่อนเนี่ยเราก็จะเอามาทำลายเฉพาะต้นนั้นได้แล้วเชื้อมันก็หมดไปนะครับแล้วเจอต้นใหม่อีกก็ทำลายต้นนั้นอีกก็เสียหายได้เสียหายไม่มากนะครับถ้าทำอย่างนี้แล้วก็การสำรวจก็ทำอย่างต่อเนื่อง ทุก2สัปดาห์ครับพ่อแม่น้องครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ฝากมาด่วนเลยนะครับเพื่อที่จะให้แจ้งกับเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังได้รับทราบกันนะครับ ไปที่เรื่องโควิดนิดนึงครับพ่อแม่น้องครับ โควิดขณะนี้เนี่ยก็ถือว่ายังทรงตัวอยู่นะครับ ในระดับประเทศเนี่ยระดับ 2,000 คนต่อวัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย 2,000 คนต่อวันเนี่ยเขานับเฉพาะผู้ที่ตรวจด้วยระบบเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับ ตรวจด้วย PCR ยังไม่รวมผู้ที่ตรวจด้วยตนเองนะครับแล้วก็เมื่อติดเชื้อแล้วก็รักษาตัวอยู่ที่บ้านอาการไม่มาก อันนั้นยังไม่นับซึ่งก็มีอีกจำนวนหนึ่ง ดังนั้นคุณหมอใน สถาบันต่างๆก็ออกมา ย้ำเตือนนะครับว่าตัวเลขที่ ปรากฏนั้นเนี่ยเป็นตัวเลขที่คนที่ป่วยเข้าโรงพยาบาล ดังนั้นเนี่ยคนที่ ป่วยรักษาตัวที่บ้านเนี่ยอาจจะไม่ปรากฏตัวเลขนะครับดังนั้นสถานการณ์ขณะนี้ของโลกเนี่ย ค่อนข้าง มีแนวโน้มสูงขึ้นนะครับในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยประเทศที่มี ผู้ป่วยเกิน 100,000 คนกลับมาให้เห็นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับคือประเทศบราซิลครับ ประเทศญี่ปุ่นประเทศอิตาลีประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็กลับมามีผู้ป่วยมีจำนวนมากขึ้นเกือบแสนคนต่อวันนะครับอันนี้เป็นตัวเลขที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ลดลงไปในเดือนที่ผ่านมานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นอุบลราชธานีของเราก็เช่นเดียวกันครับ ยังทรงๆอยู่นะครับในระดับถ้าดูภาพรวมของผู้ที่ติดเชื้อทั้งทุกระบบแล้วเนี่ยประมาณ500คนนะครับต่อวัน ก็ถือว่ายังเป็นตัวเลขที่ยังสูงอยู่นะครับส่วนผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้ไม่มีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ การป้องกันตนเองคุณหมอก็ออกมาบอกหลายสำนักเลยนะครับว่าการป้องกันตัวเองจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับในเรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยยังเป็นเรื่องสำคัญที่จำเป็นอยู่นะครับดังนั้นพ่อแม่น้องครับถึงแม้วันนี้ ทางกระทรวงสาธารณสุขจะประกาศเป็นเรื่องสมัครใจก็ตามเนี่ยนะครับแต่คำแนะนำก็คือว่าควรต้องใส่นะครับในที่ที่มีความเสี่ยง ในที่ที่มีคนค่อนข้างหนาแน่น ในที่ที่มีอากาศค่อนข้างถ่ายเทไม่ถ่ายเทนักนะครับหรือในห้องปรับอากาศอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จำเป็นต้องใส่หน้ากากให้ถูกวิธีอยู่นะครับก็ต้องฝากย้ำกับพ่อแม่พี่น้องกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้คงหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในวันมะรืนเด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ